สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็เข้าป่ามาแต่เช้าเนาะ ฝนก็ตกนะคะทุกคนดูนะคะ ฝนตกนะคะทุกคนค่ะดู มาเจอเห็ดคันตะแรนะคะทุกคนดูนะคะ ป้านุชก็มาแต่เช้าอยู่นะคะทุกคนดู เพราะว่าฝนมันจะตกตั้งแต่เช้าไงมันไม่หยุดป้านุชก็อยากจะออกมาดูเห็ดเนาะ ดูนะคะทุกคนจ๋า ขึ้นเต็มเลยนะคะทุกคน กำลังขึ้นนี่จะปุอิจะปิเลยนะคะทุกคนค่ะ อุ้ย ได้เอาไปก็ไม่ได้เอาไปกินเองนะคะทุกคน เอาไปให้ลูกให้หลานเนาะ ไม่ได้กินเองเอาไปให้ลูกชายคนโตเอาไปให้ลูกชายคนเล็ก แล้วก็เก็บเอาไปให้แม่ที่เมืองไทยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะไล่เก็บนะคะทุกคน เนี่ย ถอนอย่างนี้เลยเนาะ อันเล็กอันใหญ่เอาให้หมดนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องขยักเนาะ รอบสุดท้ายแล้วนะเนี่ยป้านุชคิดว่านะ เดี๋ยวป้านุชก็จะหยุดหาเห็ดไงแต่ตอนนี้ต้องหาก่อน สักประมาณ2 อาทิตย์ก็จะหยุดเนาะ เพราะว่าเขาก็จะไม่มีเห็ดให้เราเก็บแล้วไง คนเขาก็หากันเยอะนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็เก็บเห็ดก่อนนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ เก็บเห็ดก่อนจ้าทุกคนค่ะ เมื่อกี้เจอเห็ดเหลืองนะคะทุกคนเห็ดมันปูเนาะ ป้านุชก็รีบเก็บนะคะทุกคน อันนี้ก็มาเจอเห็ด ดำนะคะทุกคนค่ะเห็ดคันตะแลนะคะทุกคนดูนะคะ ขึ้นเต็มเลยนะคะทุกคน ป้านุชก็จะรีบเก็บเนาะฝนก็จะตกนะคะทุกคนค่ะ วันนี้แฟนเขาไปบ้านลูกเนาะเขาเอาป้ามาปล่อยไว้ ในป่าคนเดียวนะคะทุกคนป้านุชก็แงะหน้าแงะหลังนะคะทุกคนค่ะ แงะหน้าแงะหลังเห็นกระต่ายมึงกระแตมึงนะคะทุกคน สารพัดสัตว์มันอยู่ในป่าเนาะ ป้านุชก็รีบเก็บนะคะทุกคนค่ะ รีบเก็บก่อนเนาะ นี่ดูนะคะทุกคน เก็บไปขนลุกไปกลัวเหมือนกันนะคะทุกคนจ๋า ป่านี้เป็นป่าเห็ดเลยเนาะเนี่ย ฝนก็จะตก ป้านุชก็รีบเก็บนะคะทุกคนค่ะ นี่ ป้านุชจะเอาไปตากแดดนะคะทุกคนเอ้ยไม่ใช่เอาไปตากพัดลมนะคะนี่เห็ดนี่ จะเอาไปตากพัดลมเอาไปฝากเพื่อนที่เมืองไทยนะคะ เตรียมตากไว้ เดี๋ยวจะเก็บสักประมาณ1 อาทิตย์นะคะทุกคนจะได้ไหม1 อาทิตย์เนาะ เดี๋ยวก็จะรีบไปบ้านน้องสาวเขาอีก ไปธุระทุกคนค่ะ นี่ เห็ด เขาก็จะดอกประมาณนี้นะคะทุกคนดอกเล็กๆเนาะ เก็บไปเก็บไป อึ๊บมาทางนี้อีกทุกคน ป้านุชก็จะค่อยๆเก็บอย่างนี้แหละทุกคนค่ะ แล้วก็ไปทำความสะอาดนะ เก็บไปแง่หน้าแง่หลังไปนะคะทุกคน มือก็ถือกล้องเนาะ เนี่ย ขายได้นะคะทุกคนแต่ป้านุชไม่ขายเนาะ จะเอาไปฝากเพื่อนที่เมืองไทย เพื่อนสาว <laughs> แม่ก็ชอบไงแม่ก็ชอบ แม่เพื่อนสาวก็ชอบกินเห็ดเขาบอกหอมหอมเอาไปฝากทีไรก็ชูดีใจเนาะทุกคนค่ะ ป้านุชไป search ดูนะคะทุกคน1 กิโลมัน150 โคนเนาะเนี่ย แต่ป้านุชจะไม่ขายไงทุกคน จะเอาไปให้เพื่อนทุกคนขา นี่ ไปต่อไปต่อเก็บต่อ ป้านุชไม่ขาย จะตากแดดแล้วตากพัดลมแล้วก็ผึ่งให้แห้งสนิทเลยนะ แล้วก็จะเอาแพ็คไปให้เพื่อนไง ก็ชอบ10 กิโลนะคะทุกคนป้านุชจะบอกนะคะ10 กิโลอ่ะ ที่เราผึ่งแดดผึ่งพัดลมแห้งนะคะทุกคน10 กิโลก็จะได้1 กิโลหรือว่า2 กิโลจะได้ปะ เคยเห็นแฟนบอกว่า10 กิโลก็จะได้ลงตาก แห้งเนาะ ผึ่งแห้งอ่ะ ก็ตกประมาณ โลละ500 5,000นะคะทุกคนเนี่ย ป้านุชบอกอุ้ยฉันไม่ขายหรอกฉันไม่มี ถึงขนาดนั้นหรอก ฉันไม่มีเวลามากถึงไปเก็บทำความสะอาดขนาดนั้นหรอกเนาะโลละ5,000ก็เอาไม่ได้ เราจะไปฝากเพื่อนไง ขีดก็ตก500ทุกคนแห้งๆอ่ะ เนี่ย ป้านุชคิดว่านะจริงหรือไม่จริงไม่รู้ถ้าพูดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยเนาะ เห็นแฟนก็พูดอย่างนั้นไง เขาเข้าไปดูอินเทอร์เน็ตไงป้านุชก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆจริงหรือเท็จป้านุชก็ไม่รู้เนาะ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวป้านุชเก็บเห็ดก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า รักนะจุ๊บๆบ๊ายบาย โอ้ยเนาะเก็บเห็ดไปก็แงะหน้าหลังไป ย่าน อยากได้ก็อยากเนาะโอ้ย เก็บใส่ตะกร้า